กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายเฉลา พวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธาน เรื่องกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา คือกสศ จะขอเสนอโครงการออกสลากการกุศล เพื่อเพิ่มเติมในรอบที่กำลังพิจารณาในเดือนกุมภาและมีนา นี้ ซึ่งยังมีวงเงินอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน บาท โดยทางกสศ ขอความอนุเคราะห์ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการสลากการกุศล เพื่อเป็นทุนการศึกษาสายอาชีพ เพื่อช่วยเหลือเยาวชนพิการ ไม่มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว ทางกสศจะขอในวงเงิน แปดสิบสาม ล้านบาท เป็นทุนปวช จำนวน สามร้อย ทุน เป็นค่า ค่าเทอมค่าครองชีพ จึงเรียนท่านประธานขอบคุณท่านประธานครับ